อ้าวเสี่ยเงียบเล่นอะไรครับเนี่ย เล่นอะไรน่ะ <laughs> โอ้เขาเลิกงานกันหมดแล้วนั่นน่ะ เขาเลิกงานเขาจอดแล้วนี่จักเล่นอะไรคันเดียว
ใครมาทำอะไรไว้ไหมเนี่ย
ฮะ
ใครทำอะไรไว้
น้องอ้อยเด้ทำพักไว้ขึ้นไม่ได้ <laughs> เอาเอาเริ่มทำการแสดงแล้ว ล็อกล้อแล้ว มันจมล้อหน้าเนี่ย อืม มันติดล้อหน้าล้อหน้าครึ่งล้อแล้ว ล้อหน้าครึ่งล้อแล้วน่ะ ล้อหน้าครึ่งล้อแล้ว คันอื่นทำไมเขาขึ้นได้
ใครทำอะไรไว้
<laughs> มันตัดดูมันตัดดู ตัดได้ไหมนี่ <laughs> โอ้ต้องเอาตัวช่วย จบข่าวเลยรถแรง
ใครทำอะไรไว้
<laughs>
ไปแรงเลยคิดดี ขึ้นได้ทุกคันอ่ะขึ้นไม่ได้อยู่คันเดียว
ดูขึ้นไปกันโอ้จอดเต็มอยู่นู่น
ขึ้นได้หมดเลย
แล้วคันนี้คันเดียวขึ้นไม่ได้
มาแล้วไปเองมาแล้ว
ตัวช่วยมาได้ต้องใช้ตัวช่วยโอ้ น้ำมันจีเมิดมาไม่กล้าเบิ้ล
อย่าแกพังเลยอย่าแกพังเลย
<laughs> วุ่นวายอีกแล้ววุ่นวายแท้ๆตอนเย็นนี่ ลบทันไหมน่ะ โอ้ คันนี้เขาขึ้นได้ขึ้นไม่ได้คันเดียว <laughs> แรงๆไปเลย <laughs> โอ้